สวัสดีครับ พบกับเราพายมีชัยแม่เมนานะครับผม
เราคิดกัน
นี่นะครับผมวันนี้ มาดูว่า ตัวเล็กของเรา3 เดือนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้โอ้ คอ ดูคอดูหลังไหมแม่ คอนี่ไม่มีขนหรอกถูแต่เสาถูเหล็ก หลังก็ เริ่มแบนแล้ว ครับผมเริ่มแบนแล้วโอ้ เฟียแต่พ่อเด้ เนี่ยลูกบอลเนี่ยลูกบอล เดินตามแต่พ่อ
ถ้าฉีดตะกอนเคยคิดมา
ไม่ห่างพ่อเลย นะครับผม คุณยายถือให้หน่อย ไหนใส่ชุดเท่ๆเหมือนเมื่อคืนให้ดูหน่อย ไม่ต้องกดอะไรตามไม่เฉย นี่ ชุดเมื่อคืน ใส่ให้แม่ชมก่อน เมื่อคืนแม่บางท่านอาจจะไม่ได้ชมเนาะ ชุดตำรวจหรือเทศบาลก็ไม่รู้ <laughs> ตำรวจหรือพาโลง นี่แท้ โอ้ใครเอาเค้กมาป้อนมาป้ายเสื้อรูปเชิญ นะ ไหน ให้แม่ก็ชมหน่อยเมื่อคืนแม่บางท่านอาจจะไม่ได้ชมเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ แม่ชมหน่อย โอ้ย ดูกวักกระเป๋าพ่อ ไม่มีตังค์หรอกครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว มานี่ดิตำรวจ เหรอเนี่ย นี่ตำรวจหรืออะไร สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนบนถือบน ถือบนสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อะไรงานตัว
ร้อยตำรวจโท
<coughs>
มีชัย หลายเวที3 เดือนแล้วนะครับผมอายุครบ3 เดือนแล้วก็ขอให้น้องมีชัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ โตวันโตคืนเป็นที่รักของแม่ๆ เด้อ จะมาจับจะเล็บเน่าก็นี่แหละ
ขี่คอพ่อแม่ดูหน่อย
ไหนมาเล่นลูกโป่งโชว์กัน มาเล่นลูกโป่งโชว์หน่อยเด้อ ไหนนี่ นี่เล่นลูกโป่งโชว์ก่อน เล่นลูกโป่งโชว์ก่อนเอ้ยตาก็มีแต่ดิน ไหน โอ้ ขี่แต่คอพ่อไม่รู้ว่าหนักหรือไง ไม่รู้ว่ามันหนักหรือไงลูกพี่ จะขี่ถ้าพ่อควานนั่งปุ๊บนี่จะขี่คอเลย มันโอ้ย
ขี่คอพาไปเที่ยว
พี่เอ้ย โอ้รักมากเลยเหรอกอดอะไรอย่างนี้เยอะ กอดอย่างนี้เลยนะ นายกอดพ่อนะ พ่อพันหัดขึ้นไว้อย่างเดียวเลย มานี่มานี่ หันข้างไป
หันหน้ามานี่หน่อย
3 เดือนอะไรตัวเท่ากับช้างเขาเกิดใหม่นี่ ไอ้จิ๋วก็บอกไอ้จิ๋ว
แม่บอกว่าโตกว่านี้ขี่คอพ่อไม่ได้
โอ้ ย นั่งไว้ นั่งตักอะนั่งซบพ่อ ตำรวจมีชัย โตขึ้นจะไม่ได้จับพ่อนะ จับพ่อไหม ว้าว ว้าว โอ้ย โอ้ย เนี่ย
วิ่งแข่งเมื่อคืนเป็นยังไง
เฮ้ย มีชัย ตอนนี้มีชัยก็ โตตามวัยนะครับผมโตตามวัยเขาแหละ นะครับผมนี่ โอ้ เดินไล่พ่ออย่างเดียวเลยอู้ เป็นอะไรอยู่ไปลงไปหายายนุ่น ยายเรียกไปหน่อยยาย
มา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 แม่มา มา
ไม่ไปเลย บังเสาคนละเสา บังคนละเสา แต่งชุดก็รอ รอแท้ตำรวจหน่อยนี่ ตำรวจหรือว่าพันโลงครับ
ตำรวจจากโชว์วิ่งกันตำรวจก็ต้องวิ่ง
ตำรวจจะโชว์วิ่งอย่างเดียวเลยตำรวจ โอ้ แล้วจะเดินตามอะไรนักหนาเดินตามไม่ทำอะไรแม่นี่ เล็บบอกเล็บพ่อเน่าเล็บพ่อเน่า ยายเข้ามาดิ เรียกมีชัยไปหน่อย ให้ยายมาเล่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ลงไปหายายไปไปหายายไป
มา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  มา ยายเร็ว มายายหน่อยเร็ว
ไปหายายไป หายายไป
อย่าไปทำเขา
โอ้ ตัวเท่าเอวยายแล้วไม่เล็กนะครับ นี่ดูด้านนี้ถือว่าใหญ่ นี่3 เดือนก็ได้เท่าเอวยายแล้วแหละ โห
ถ้า6 เดือนท่วมหัวยายมั้งเนี่ย
โห ไม่เล็กนะครับผมตัวโตอยู่
บอกว่า
โอ้ยแล้วจะเดินมาหาพ่อทำไม รักพ่อมาก ติดพ่อมาก เห็นรถปิกอัพพ่อขี่มานี่ ร้องปิ้ว เสียงก็เหมือนแมวนี่
เสียงหนู
เสียง ไม่ใช่ว่าเสียงเหมือนแมวนี่ โอ้พ่อออกข้างนอกก่อน อยู่ข้างใน นู่นไปเล่นกับยายไป ไปเล่นกับยายไป เล่นกับยายหน่อย
ยายไม่ได้นุ่งกางเกงอย่าทำอย่างนั้น
นี่ตัวเห็นในกล้องว่าตัวเล็กๆนะ เท่าเอวคุณยายเลยนะ โอ้ เมื่อคืนก็สนุกเลย ทั้งเป่าเค้ก
นายก็เป่าเค้กเป็น
ขอบคุณคุณแม่นะครับผมเป่าเค้กด้วยมีชัยเป่าเค้ก3 เดือนแล้ว
น่าจะใส่ดาวบนหน้าผากให้หน่อยเนาะดาวตำรวจให้หน่อย
ยังไม่ได้ติดดาวยังไม่ไล่จับวงไฮโลได้สักคนเลย
<laughs> เอางั้นเลยนะ
ให้จับวงไฮโลได้สักคนก่อนเดี๋ยวจะติดดาวให้
น่าจะติดดาวให้ลูกหน่อย ภาพที่ตะกร้องเดี๋ยวพื้นล่างยูทูบลงแบบยังทำไมลองแบบภาพที่ฟังแล้ว
โอ้
ไม่เอาแล้ว
เห็นตัวเล็กๆแค่นี้ตัวสูงเท่าเอวคุณยายแล้ว อ้าว แล้วทำไมไม่มีใครเล่นกับผมเลย
ไอ้ภาพที่ตะกร้อง ดัง
เล่นแล้วให้น้องเล่นไป กำลังหัด หัดกินหญ้าหัดกินกล้วยอยู่
น้ำมันหิวน้ำเลย
กินแล้วกินน้ำแล้วเมื่อเช้านี้ เมื่อวานให้เล่นน้ำ นี่เดี๋ยวแดดร้อนๆนุ่นค่อยเล่น
เอินมาปะ
ใช่ เคยได้ไปกินน้ำตรงนั้นพ่อควานจะไปถ้าพ่อควานเดินไปตรงนั้นเขาจะวิ่งตามเลย นะครับผมเลยโอ้ไม่ใช่มานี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 ่ มานี่ครับ มานี่ครับ พ่อเรียกนี่มาเลยเด้ มาเลยเด้ เสียงพ่ออู้อู้อู้ยายเอาอะไรมา ยายเอาอะไรมาเอ้ย
ทำไมมันพังหมดอย่างเงี้ย
หมาพูนี่ก็ลมบอก ระเบิดไปตัวหนึ่งมีชัยทับแตกไปตัวหนึ่ง ยอดเลยจิ๋วของเรากัดโอ้กัดหูเลยนะ ไอ้ยะ โอ้ย ชุดแต่ละวันนี่รอเหลือเกินไม่ใช่ ตึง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  เอาแม่เอาลูกบอลผมเตะหมาก็ได้ คึกมากไหมแม่3 เดือนครบ3 เดือนแล้ว เดี๋ยวเราจัดงานวันเกิดอีกทีนู่นแหละครับแม่6 เดือนเนาะ6 เดือน6 เดือน คืนความสุขให้แม่ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ยจิ๋วของเรา ไอ้จิ๋ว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 ตายแน่ผู้นี่จะตายแน่แน่ เจ้าเขาจะฆ่าเจ้า ตามีแต่ดินทรายแหละนอนกับดินทราย ทำไมไปอยู่นู่นวะ แตกแล้วมั้งลูกบอลอ่ะ เช้าๆเนาะพ่อควานก็เพิ่งกลับมาจากตัดหญ้าเก็บขยะออก โยนหญ้า เตรียมไร้ตอนเที่ยงนะครับผมแล้ว เมื่อวานมัวแต่วุ่นไปซื้อของเลยไม่ได้พาน้องเดินเลยวันนี้แหละ ออกเดินไลฟ์สดหน่อย แข็งแรงมากนะแม่แข็งแรงดื้อมากนะ ซนเขาซนเขาไม่ดื้อหรอกเขาซนคึกมากคึกมากไอ้ชัยนี่ คึกมากไม่สมกับวันออกเลย ทุกวันนี้ แม่มีนาก็ต้องยอมอะทุกวันนี้ครับผมแม่มีนาต้องยอม <laughs> จิ๋วเอ้ยนะ ดูไปเล่นอะไรอยู่ใต้ท้องแม่นั่นเนอเนอเนอตีลังกาโอ้ยแม่ก็ต้องหลบให้มีนาเก็บมามีนาเก็บเก็บมาเร็วเก็บถอย นาเก็บ เก็บมา เก็บมาแล้วเก็บมาถอยเก็บเก็บมา มา มา เก็บมาเดี๋ยวลูกเล่นแรงเอามานี่ มาเร็ว โอ้แม่เก็บซ่อนเลย แม่เอาของผมมาเลยเอาของผมมาอย่าเอาของผมไป แม่หยุดเลยไม่ใช่ว่าหยุดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามพายไม่ใช่แม่มีนาของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ